มันเกิดอะไรขึ้นคะ มันเกิดอะไรขึ้นคะ วัน มันเกิดอะไรขึ้น มานั่งทำอะไรกันเนี่ย ฮะ มานั่งเฝ้าหมี มานั่งเฝ้าหมีหมีกัน นี่มานั่งทำงานก็มานั่งเฝ้า แอนนี่ อุ้ยดูน้องดูลีน่า ลีน่าเป็นไรคะลูก ลีน่าเป็นอะไรคะเนี่ย อุ้ยยุงยุงยุงอุ้ยยุงยุงอุ้ยยุงยุงมาลูก อุ้ยยุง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 แอนนี่ แอนนี่ยุงยุงมา กัดยุงไล่ยุง ยุงกัดอ่ะ ยุงจะกัดหนู อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นคะ หนู หนู มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ลีน่าไม่สบายหรือเปล่า ฮะ ไม่สบายปะเนี่ย โอ้ โอ้ยยุงยุง โอ้ยยุงมา โอ้ยไหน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  ไหนเป็นไร มันเป็นไรเนี่ย ฮะ มันเป็นไรเป็นไรเป็นไรไหนไหนไหนไม่ดูก่อน ไหนไม่ดูก่อนว้าย ไม่ ไหนเป็นอะไรอะลูกฮะ มันเป็นอะไร ไม่สบายปะเนี่ย ฮะ ไม่สบายปะเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ฮะ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย อืม ลงไปข้างล่างไหมลูก นอนทั้งวันเลยวันเนี้ย มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร นอนทั้งวันเลย อืม ฮะ หอม จุ๊บรักแร้หน่อยมา จุ๊บรักแร้หน่อย ไหนไหน ไหนมี มีพี่ฉุดกัน มันเป็น มันเป็นอะไร ท้องร้องไหมอ่ะ ท้องร้องขขัก ว้าย ท้องร้องกกากกกากอ่ะ ไหนไม่ฟังหน่อย ไม่ฟังหน่อย พี่ฉุด <laughs> ไหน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 ไม่ฟังเสียงท้องก่อน ทำไมท้องร้องจังเลยอ่ะ หึ ร้องเพราะหิวป่ะ อ่ะ ก็ยังปกติ ก็ยังปกตินะคะเนี่ย คุณหมอวินิจฉัยแล้วค่ะว่า ปกติค่ะ แข็งแรงดีค่ะ ไม่เป็นอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ ดังนั้นลงไปข้างล่างเนาะ เนาะ ดูหมูอ้วน พี่โอ พี่โอลี่ก็มารอเลยเนี่ย พี่อันนี่ก็มานั่งคอหายไปยังปะ โอ้โห โอ้ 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 ลงไปข้างล่างนะคะ ลงไปข้างล่างแล้วค่ะ ไป ไป อ้วนไป ไปลุกไป ลุก ลุก ลุกสิ ลุกเองมีอุ้มไม่ไหวเลยเร็ว มามา มา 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 สองตัวก็ได้มา อุ้มยังไงเนี่ย เงี้ยเงี้ย อึ๊บ โอ้ย ไป อืม อืม ไป โอเค เอากระเป๋าไปเก็บ อุ้มอุ้ม อุ้มสองตัวได้ค่ะอุ้มสามตัวไม่ได้โอเคนะคะพี่ท่าพาเด็กๆไปกินข้าวแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ พาลูกหมูไปกินข้าวแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ โอเค โอ้ ส่วนพี่โอลี่อยู่โน่นรีมานี่ รีมานี่ มา มานี่สิ มีอุ้มไม่ได้ครับ ไม่ไหวแล้วดูสิแน่นเลยเนี่ยดู พื้นที่แน่นเลยเนี่ยดู ดู ไปเร็วมาลงมาลุกลุกเร็ว รีบมา ไปกินขนมเลยเร็วมีขนมให้ตามมาครับตามมาครับ อุ๊บ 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 อืมลงมาลูกมาเร็ว เร็วรีบมาเอาขนมมาเร็ว มีขนมให้ลูก